เดี๋ยวผม take last man ให้
เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้กันเลยไม่ต้องไปประตูเดิม
ตัวไหนพี่อ่าโอเค
ประตูนี้เข้าง่ายกว่า ผมขอเวทประตูขวาหน่อย
พร้อมไหมพี่
จะแตกเลยนะทุกคน
เสียงขวาผมมีอะตัวหนึ่งอะ
พร้อมฮะ
สามสองหนึ่ง
ขอแฟดไกลหนึ่งคน
ปัดขวาเดี๋ยว
Last man last man
เราไม่เก็บนะ suspect
โอ้ล่วงเลย
ไม่เก็บไม่เก็บ
ระวังขวานะครับระวังขวา
ยิงหัวมันเลย เข้าเลย
ห้องล็อกเกอร์ตายตัวนึงกำลังแตกขึ้นบันไดชั้นสอง ล็อกเกอร์สองตัวตายเรียบร้อย
สวย
ผม bleeding
โหเชี่ยแม็กซีวีรอดได้ไงวะ
โอ้โห
เกือบหมดแม็กแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวผม ล็อกประตูนี้นะเฮ้ย
แค่อี
โอเคเวทเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเข้าอีกทาง
<laughs>
ระวังข้างบนนะชั้นสอง
ยิงแม่งเลย
ตายตาย
เยี่ยม
พร้อมนะ3 2 1ออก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 
ออกขวา
ผมบอก ซ้าย
last man
ผมพายซ้าย
กำลังดันขวา โอ้โหไอ้เหี้ยกระตุก ระเบียง
โอเคสแต็กประตูซ้ายเลย
กำลังดันขวาเข้ารถ
เฮ้ย
น้ำมัน เหี้ยแม่งอันตรายที่หายเลย
มีรูไหม ตรงนี้ผมขอทางซ้ายเยอะๆอะ
กำลังเดินกลับอยู่
สามคน
พร้อม
สาม
ผมพร้อมแล้ว Coda นับเลย
สามสองหนึ่ง ลงหนึ่ง
ตูลอยโอ้โห
แล้วผมแฟดเข้า1 2 3แฟดออก เข้าเลย ดันซ้ายไปเลยดันซ้ายไปเลย คนหนึ่ง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
โอ้ เยอะ
ผมเลือดออก
เนโร
สวย
รอตำแหน่ง
ค่อยๆดันเลยค่อยๆดันเลย
ไปขวาผมกลับไปขวามาขวาผมคนหนึ่ง
ล็อกขวาเลยพี่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เฮ้ย
ผมร่วง
เฮ้ย reload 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 reload
อ๋ออุ้ยโอ้โหผมไม่เห็นประตู
Buddha ร่วง
เพิ่งจะเห็น
ไอ้โอ้ยผม
เพื่อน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 
มากับผมคนหนึ่งเดี๋ยวใคร Buddha เหรอ
ผมตายแล้ว
Buddha ตายละ
ไฟสคูลใช่ไหมพี่ โอ้ยพี่ไฟสคูลมันนั่นนะมัน บันไดนะพี่นะ ปิดนะพี่ กำลังเดินตาม
ผมเห็นหน้าบันไดทางขึ้น ตัวหนึ่งอะ
ล็อกอยู่ ซ้ายเคลียร์เป็นกำแพง
เอามันก็รวมกันหมดเลยเนี่ย
แฟดเด้ง
ขวาฮอลเวย์ครับ ขวาฮอลเวที เฟลลี่เฟลลี่
โอ้ friendly friendly ได้พี่
ขึ้นมาแล้ว ลงหนึ่ง ขอแฟด ขอแฟดขึ้นขวาหน่อย
อุ๊ว้า สว่าง
บิลลี่
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่งครับซ้าย
มองอะไรไม่เห็นเลย
กับผมซ้ายซ้าย
ตัดปืนเลย ล็อกอยู่ล็อกอยู่ตัดปืนเล่นซ้าย
แฟดเข้าห้องไกล ล็อกขวาอยู่
เปิดด้านในครับ
ลองตัวเมื่อกี้ไม่ตายหนีไป
เยอะ
ล่วงแล้วครับล่วงละ
โอเค โลจัดผม
ห้องนั้น
ลงนะ
ลงนะฮะ
โอเคแต่กับ
เปิดหน่อย เฮ้ยชาร์จ
ร่วงครับร่วง
ล็อกโบกี้ขึ้นเครื่องบินอยู่ครับ ผมดันซ้ายนะ
ไปเลย
ซ้ายสวิงเลยครับ มีซ้ายครับซ้ายซ้ายมีเสียง ไม่ได้
เฮียนี่จำได้อยู่บนกล่องเหมือนเดิม โอเคซ้ายเคลียร์ครับกำลังล็อกประตู
ผมว่าเรา
กำลังจะขึ้นชั้นสองครับ
โอ้ยแฟตหมดว่ะติ
นี่ครับ
ผมหมด
แฟดเข้าซ้ายนะ วน เปิดประตูห้องน้ำ
เออ
ประตูห้องน้ำเปิดไม่ได้ กำลังเข้าโซนออฟฟิศ
ซ้ายเคลียร์ครับซ้ายเคลียร์
ซัพพอร์ตจากชั้นสองอยู่
ด้านหน้าอันตรายมาก ผมว่าถอยออกมาก่อนไหมซ้ายเคลียร์
อุ้ยข้างบน ไอ้เชี่ยแม่งยังไม่ตาย โอ้ย
ล่วงสนามรถ